สบายดีเปล่าลุงทุกท่า,น,านเนาะมื่อนี้ก็มาซื้อเคเปียกเอาสบายดีแล้วสบายดีสบายดีเมื่อนี้เฮ็ดยังเมื่อนี้เป็นแม่ค้าขายยังฮะบอเป็นแม่ค้าขายยังออกมาไว้เป็นแม่ค้าขายยังซื้อเนี้ยก๋วยเตี๋ยวนะ่ะเอาก๋วยเตีย้ยระบ่ายสวยหนึ่งไว้ไว้ไว้ เอาก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บๆเด้อเอ้าแซ่บๆเด้อไม่ต้องเผ็ดนะเผ็ดอยู่แล้วโอ้ยอันนี้บ้าวหน้ามาซื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำนองดุมทองเนาะมามาเอ้าแซ่บๆเด้อเอาเผ็ดได้อ้าวเผ็ดก็เผ็ดเผ็ดก็กินได้แซ่บๆเด้อ ไว้ๆว้ไว้ไว้หิ้วเข่าอลยรนี่ฮะใส่เลยไว้ไวไว้ไวหิวเข่าแม่ข้าน้อยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนาะตหนาบ้านเพื่อนบ้าเท่เป็นเครื่องขายข้าน้อยบอกเพื่อนว่าของข้าน้อยเอือ ้องขน้อยโอ๋อมีอดปากระป๋องวะไหมคะ่ะ<น>ปลากระป๋องซามเบครัวอันนี้ลักษณะสบายดีเร็วโอ้ยน้องนุย่ยเนาะสบายดีไหมโบห็นเอ้ยอายเอ้ยมาเอาน้ำปัน่นน้ำแก้วนึงบุ้ยก๋วยเตี๋ยวบ่าวนาะผู้นะฮุ้ยเรียบร้อยเบิด้ด เบิดแล้วอ้าวถวยชวงขึ้นาตาโตเสียบเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือเพิ่นแสียบลายประตูเมีย้าเบิ่งหน้ายเมียข้าดูเมีย้าก็บอกไปน้ำตีใส่ยังใส่ยังเนียอันนี้คือยังสานีนะจอกจอกถ้วยเออถ้วยเออ น้ำถวยอันนี้ยังไงสันนี้น้ำถวยเออถ้วยใหญ่บอสหะเห็ดจีนเออถวอ้วไยไว้เห็ดจีนอะอมมียังน่ในถ้วยนี่มีค่ะมีไอติมมีไอติมโอ้ยแม่ค่าก็บอกไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยมีเค้กพร้อมมีเค้กพร้อม โอ้หน้าน้ำปัน่นโอ้น้ำปันนำปน่นเอาขี้ดินนี่บานี่มันสิกินได้บานี่ <c oughs> โอ้ยเบิ้งหน่าพี่น้องเลยน้องดูนท้องเอาขี้ดินมาให้บ้าหน้ากินอะอะอะเอาน้อ,าอ,าอ,าองนุนอ้อยนะน้ำปัน่นแฉบแฉบต่อจาก น้องนมท่องเล่นเกลืองข้าวหน่อยเนาะกะบรรยากาศยังไม่เร่งเนาะมาหน้าอาแาร์มเมเปิ้ลขายของเนาะมาหน้าอาลลาน์มย่ผ้าร้านมาลินบ้านมเมถาวาไว้เสียงยังเนาะบาน,นีหัวร้นอนมาอเถิกสบายดีเร็วสบายดีสบายดี <laughs> ลา,ลานหน่อยรอเรีนเนาะไปเบิ้นเบิ้นเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลรอเรีนแถวกลางบ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้ชนบักกี้หินเนาะมาเบิ้ลห้างเมถาเพิ่นบ่สบายเนาะ ทาร้านหน <c oughs> <c oughs> ่อยมาดินเลยดึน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 จ้าเอสอะจ้าเอซสบายดีไหมเท้าวายห่างิบ่าเนี่ยโอ้ยเนาะว้ายว้ยไปไปออกออกชนะ่าตวบ่ไปทำไม โอ้ยมาสิไป่านย่าตโตวะมาสาิไปไปเ<ป><ป>นี้ยวันสุดท้ายไม่ถาวาคักๆเนอะพี่น้องเอ้ยบัดลาหน,น่อยบัดหายซ้ำ่านเบ่งดูเบ่งหนาคนขายดูจะเออเอ้อยน้ำตา ปะาป๊าปัญญาตัดทรงผมใหม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาเอาตังเดอดบบรออตออตตด์ตัดกับบ่ได้เนาะหายิญาติตื่นหายเลยเอาตังคาไฮตัดตัดกับบ่อใหญ่ตัดเพราะว่ามันหายิ่ว<อ>งผมน่าร้อยโอ้ยน้ำตาเวิ่งนะติ๊จุ๊จุ๊จ๊ดุ๊จุ๊จุ๊๊จุ๊๊จุ๊จุ เลยเป็นห <laughs> <that> like ัวโตหัวเตนไปจักสบานหัวได้ทำท่ายนะเฮยสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีทำผู้ชมจ้าไม่ขาคนนักติงน่น้อยน่น้อยอยู่เบ่งสื้อผ้าเป็นเอ้มไปให้ไม่เ่าห้ยยางมากหมพี่น้องเอ้ยหายกาักกาคักวานันต์หนักมากอยู่ มีเพื่อนตัดหายงนี้จะได้กูดีเงินค่ว่าบอสบายบ่ไม่เถ่าสบายบอบสบายนะพี่น้องเนาะเพื่อนเป็นโรคประจำตัวกับว่าแม่นีครับความดันเนาะความดันขึ้นกันส่งขึ้นเนาะกืนเป็นซอกแต่งหมอสามสีเถื่อพี่น้อง ี่ลยขั้นมัอนขึนนนน้นเอค่ะก็ถือว่าห่วยเนาะกินข้าวก็บ่แซ่บนักเลปะยจักปีเลยไหมแ้ายเจ็ด่เจ็ป้าเยเนาะพี่น้องอาจจะเคยเห็นที่บ้าวหน้าเอาพัก มามอบให้เพิ่นเนาะทางคุณแม่เพิ่อนอุดหนุนมาอหน้าก็ได้มาให้แม่เฒ่าเพิ่นนี่เพิ่นแน่พี่น้องอาจสิเคยเห็นนั่นแหละเพิ่นก็บ่ค,ค่อยแข็งแรงเนื่องจากว่ามีโรคประจำโตกับความเฒ่านี่เนาะน้ำมือเฒ่าน้ำมือกัน,กนละครคประจำโตแทสกแน่โอ้ยน้องหนุย่ย ตอนว่างหันยังขายเครื่องกับน้องดุมท้องอยู่ขายเครื่องขน่อยเขียวจะมากินแล้วบอกเขาเมื่อนี้นะกินเลยเ็ดสด ดีไว้สบายดีไ <göster> ว <ges 2> mm ้ว hmm. ่าสบายดีไว้ไงไว้สบายดีไว้พอเท้าไปใช้สระไม่เ้ โอ้ยบุ๋มคนบ้านตึกเฮกับบ้านตึกเฮเนาะพี่น้องเนาะมาบายนี้กับบ้านหน้ากัสิได้ขอลาปีกีเพียงสำนีเนาะพี่น้องเนาะติดภาประกาศได้ขอโทษขอภั้น้ำพี่น้องเด้อเพราะว่าทายให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาธรรมศาสธรรมศาิเนาะการเป็นอยู่แต่ละมือชีวิตประจำวันโดยไปป่าไปดงกันมันบ่มีเวลาไป บ่ม,มีเวลาไปแล้วก็ยากนี่ถุงเทื้อลูกออกจักออกตอนใดแตบบ่สิม,มีผู้พาไปเพราะว่าบางที่แก็สิบ่หอดสิ้นเดือน,นสะมาจักเพราะว่าทองมันก็เริ่มลงเรื่อยๆบาน,นากันสิขอจบคลิปเพียงสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พพี่น้องก็ติดตามส่องมาหน้าเนี่ยด้อพี่น้องให้อยู่ดีมีเฮงสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยเงินทองเด้อเบอร์สุขุมสุขคนพี่น้องสบายดี